ถ้าคุณเป็นอมตะเหมือนสัตว์ ลองจินตนาการดูว่าหากเป็นอมตะเราจะรู้สึกอย่างไร ในช่วงแรกเราจะมีชีวิตเหมือนมนุษย์ปกติทั่วไป มีวัยเด็ก จากนั้นก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเข้าสู่วัยชรา เมื่อเข้าสู่วัยชราได้สักระยะหนึ่ง เราก็จะสามารถย้อนวัยกลับไปเป็นวัยเด็ก และเติบโตใหม่ คุณจะกลับเป็นเด็กได้โดยไม่จำกัด ไม่มีคำว่าแก่ตาย มีชีวิตอยู่เป็นอมตะอย่างแท้จริง แต่ก็อาจนำมาซึ่งปัญหาประชากรล้นโลกได้ง่ายๆ สิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะนั้นมีอยู่จริง และมันก็คือแมงกะพรุนนั่นเอง แมงกะพรุนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับและน่าสนใจประเภทหนึ่ง เชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จวบจนปัจจุบัน แต่แมงกะพรุนที่เราพูดถึงนี้พิเศษกว่าสายพันธุ์อื่นตรงที่มันได้รับขนานนามว่าเป็นแมงกะพรุนอมตะ แมงกะพรุนสายพันธุ์เทอริทอปซิส นิวเทอริคูล่า เป็นแมงกะพรุนตัวจิ๋วที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ความสามารถอันน่าทึ่งก็คือ ในช่วงที่เข้าสู่วัยแก่หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิต มันสามารถย้อนวัยตัวเองกลับไปสู่วัยเด็กได้ โดยที่เซลล์ในร่างกายก็ย้อนวัยไปด้วย จากนั้นมันก็เติบโตใหม่เป็นแมงกะพรุนตัวโตเต็มวัยอีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นอมตะในแง่ของอายุขัย แต่ก็ยังสามารถตายได้จากปัจจัยภายนอก เช่น ถูกนักล่ากิน หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนอาหาร